พระเจ้าข้าโปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวี ข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ พาคิดถึงเมื่อครารับสิ้นล้างนั้น พลันชีวาหันมาพึ่งบารมี
พี่น้องที่รักเมื่อพระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วย การทำงานที่อันทิโอกจึงเกิดผล มีการกลับใจของคนจำนวนมากที่ไม่ใช่เป็นเพราะการทำงานของศาสนบริกรเท่านั้น แต่ต้องอาศัยพระหัตถ์ของพระเจ้าที่จะทรงช่วยเหลือและประทานพระพร หมู่คณะจึงได้เปลี่ยนแปลงกลับใจหันเข้าหาพระศาสนาจักร ดังนั้นเรื่องการทำให้คนกลับใจจึงเกิดจาก การมีกิจการแห่งความเชื่อ และการสำนึกชดใช้โทษบาปของผู้มีความเชื่อ เพราะสิ่งนี้ทำให้พระเจ้าทรงประทับอยู่ด้วยคริสตชนจึงต้องสุภาพถ่อมตน เชื่อภาวนาและเห็นถึงงานของพระเจ้า เมื่อพระศาสนาจักรเติบโตขึ้น บานาบัสจึงถูกส่งไปช่วยที่เมืองอันทิโอก ท่านมีความยินดีที่ได้เห็นถึงพระพรของพระเจ้า ท่านยังได้เตือนใจพวกเขาให้ติดตามพระเจ้าด้วยความร้อนรนในหัวใจ บานาบัสมุ่งทำงานในฐานะที่เป็นผู้นำของหมู่คณะ การเปี่ยมด้วยความเชื่อและดำรงตนในความดีของท่านจึงยิ่งนำคนมาหาพระเจ้า เพราะศาสนาบริกรที่ศักดิ์สิทธิ์เจริญในวุฒิภาวะ ทำงานในหน้าที่อย่างเต็มที่ เป็นสิ่งที่ช่วยให้ผู้ที่มีความเชื่อเข้มแข็ง และเสริมสร้างพระศาสนาจักร บานาบัสไม่เพียงแค่ดูแลพระศาสนาจักรเท่านั้น ท่านยังเห็นโอกาสในการแพร่ธรรม ท่านจึงได้ระลึกถึงเปาโลและไปตามหาเขาที่ทาซัส เพื่อจะให้เขาได้มาช่วยงาน ท่านได้นำเปาโลมาที่เมืองอันทิโอกและร่วมงานกัน จึงยิ่งทำให้พระศาสนาจักรที่เมืองนี้เข้มแข็ง และที่นี่ได้ชื่อว่าเป็นคริสตชนเป็นครั้งแรก ชื่อคริสตชนมีความหมายถึงศิษย์ของพระคริสตเจ้า เป็นผู้ที่ศักดิ์สิทธิ์และมีความเชื่อ เป็นพี่น้องในพระคริสตเจ้า เป็นผู้ที่ติดตามพระคริสตเจ้า และเป็นพยานถึงพระองค์ ชื่อนี้ยังทำให้เราได้รู้ว่าคริสตชนสมัยแรกเริ่มนั้น มีการดำเนินชีวิตที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความเชื่อและความศรัทธา มีการดำเนินชีวิตตามการทรงนำของพระจิตเจ้าอย่างซื่อสัตย์ มีความสมัครสมานเป็นหนึ่งเดียวกัน และเป็นแบบอย่างที่ดีแก่กันและกัน ดังที่พระวาจาบอกเราว่า การทำงานที่อันทิโอกมีบานาบัสเป็นผู้นำ และยังมีผู้ช่วยอีกหลายคน ทุกคนมุ่งมั่นตั้งใจทำงาน พร้อมทั้งพลีกรรมจำศีลอดอาหาร ร่วมพิธีนมัสการองค์พระผู้เป็นเจ้า เมื่อพระจิตเจ้าทรงสั่งให้แยกบานาบัสและซาโลไปทำงาน ตามที่พระเจ้าทรงเตรียมท่านทั้งสองไว้ ตามพระวาจาที่ว่า จงแยกบานาบัสและซาโลไว้ปฏิบัติภารกิจที่เราเรียก พวกเขาก็พร้อมใจกันจำศีลอดอาหาร และอธิษฐานภาวนา แล้วจึงปกมือเหนือบานาบัสและเปาโล แล้วส่งทั้งสองคนไปแพร่ธรรม เหตุการณ์ในพระวาจาวันนี้จึงสะท้อนถึงการทำงานของพระเจ้าให้เกิดผลได้อย่างแท้จริง ดังนั้นไม่ว่าจะเป็นนักบวชหรือศาสนิกชนในนิกายไหนก็ตาม สิ่งแรกที่เราต้องเป็นคือการเป็นคริสตชนที่ดี เพื่อจะทำให้นามนี้มีคุณค่า เราต้องหลุดจากการยึดติดกับเรื่องสิ่งของต่างๆ ให้มีการภาวนาที่แสดงถึงการกลับใจและได้เป็นสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างแท้จริง มีการช่วยเหลือแบ่งปัน พร้อมทั้งมีการพลีกรรมจำศีลอดอาหารในโอกาสต่างๆ วันนี้ให้เราภาวนาว่า ขอให้เราได้ปฏิบัติชีวิตตามชื่อที่เรียกว่าคริสตชนได้อย่างดี อาศัยพระพรและพระเมตตาของพระเจ้า
โปรดพรมข้าเจ้าด้วยน้ำนี้ แล้วชีวิตข้าเจ้าจะบริสุทธิ์ ข้าคิดถึงเมื่อข้ารับสิ่งเหล่านั้น เป็นชีวาหันมาถึงบารมี ข้าแต่พระเจ้าความรักของพระองค์มั่นคงดำรงนิรันดร์ โปรดชำระข้าพเจ้าให้บริสุทธิ์ จากบาปของข้าเถิด